สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราไม่ได้กินกับข้าวฝีมือพี่นัทนานแล้วทุกท่าน
3 เดือน
นานแล้ววันนี้เรากลับมากินฝีมือพี่นัทอีกตามเคย
ผัดชา ผัดผัก ผัดชามันต้องเผ็ดเผ็ดเด้อ
อืม เผ็ดไรท้องเสียอยู่ได้เนี่ย
บอดอกไม่เกี่ยวกัน
เข้าห้องน้ำมัน3-4รอบ
เหมือนว่าล่ะ
อืม
บอกว่ากินขนมจีนไงเข้าไปท้องว่างๆ
นี่ครับ กับข้าวปีใหม่ฝีมือปีใหม่เลยเนี่ย
ฝีมือแต่เมียไม่ใหม่สวัสดีพี่งดหน่อยจ้ะผัดชาผัดชา
ใช่
ทำไมต้องผัดพริกลงไปก่อนรู้ไหม อันนี้ปลาอะไรเบียร์วะ
อืม ปลาทับทิม
บอแมน
ปลาคอ
บอแมน
ปลาซิว
ปลาสังคัง
เออ
ปลาคัง ต้องใส่ปลาไปก่อนใส่หอยทีหลัง
อืม
ปลานี่จะไม่เหม็นคาวถ้าเราใส่พริกลงไป เห็นยัง ใส่มันหอย
อืม ใส่ลงไป
มีอะไรก็ใส่ลงไป น้ำมันหอย อันนี้ ชูรส
สวัสดี
อ๋อ ยังไม่ตีบอก
อืม
อันนี้ของชอบคนบางคน
พอ
ก็พอดอกใส่หอยลงไป
อืม
หอยมันสุกอยู่แล้วแล้วใส่ทีหลัง น้ำลงไปนิดนิดเดียวนะ นิดเดียว
ใส่น้ำน้ำมือ
นิดเดียว ชิมไหม
อืม อ่า
เป็นไง
โอ้สูบเอาไว้
ฮะ
สูบกินเอาไว้
ดูเก็บร้อย อันนี้แหละอันนี้ของแท้
ไม่ตีกระโดนมา อืม
นี่ของแท้ ของแท้ อันนี้รู้ว่าอะไร
ฮะ
อะไร
อันตะไคร้
กระชาย เอ้ยว่ากลิ่นมันออกเค็มหน่อยต้องใส่น้ำตาลหน่อย ออกแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ หอยมันเค็ม
อืม
ใส่น้ำตาลหน่อย คนทำกับข้าวเขาจะรู้ถ้ากลิ่นเค็มมันออก รู้ถ้ากลิ่นเค็มป่ะ ประมาณหนึ่งว่าคนไม่ได้อาบน้ำ
อืม
เสร็จแล้ว
ไม่กินน้ำปลาเหรอ
กลิ่นน้ำตาลมันออก
โอ้วันนี้ครัวเราโล่งๆเนาะ
ใช่ แล้วสักพักนึงมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม ได้ไหมไทยอุดร
พี่เป็นอุตส่าห์ตื่นแต่เช้ามาทำมาสะอาดครัวเด้อเนี่ย
ผู้ใดทำ สวัสดีค่ะพี่มะละกอคนสวยสวัสดีพี่ๆนะครับเนาะพี่มาดันนะครับประกาศผัดฉ่า ก็ต้องชิมเนาะ FC เอ้ย เสร็จ แล้ว ปิดไฟ จ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
วันนี้มี
ใส่ปลา
นี่ ผัดผัก
ครับ
ด้วย
ผัดชา
กับข้าวฝีมือปีใหม่พี่นัทครั้งแรก
ใช่ที่เข้าครัว หลังจากห่างหายวงการไป 5วัน
วันนี้วันที่สองในวันนี้เนาะ
ใช่ ยาวไป ไปแล้ว
คนตรวจเลย
ไป
นะ ว้าว โอ้ยิ้มหน่อยแล้ว เออข้าวครัวครั้งแรก
น้ำก็ยังไม่อาบ
สวยอยู่ได้กล้องไม่สวย
โอ้กล้องสวยบ่
ใช่
เอาไป
โอเคคนที่มาคลิปหน้าครับคือสั่นหน่อยเอ้ยจะสั่นที่ล่ะ
ค่อยมือสั่นแล้วเร็วเร็ว
ฉีดยาเหรอวันนี้
ฉีดยาเลยสิไม่ได้ฉีดยา3 วันหิวจานหนึ่งค่ะพี่นัทได้กับพี่วัชราพร
อืม เอาแล้ว
โอ้โห เปลี่ยนโปรไฟล์สวยกันจัง
เอา
ปีใหม่นี่ขยันเปลี่ยนจังเลยเห็นไหม
โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ